รางจืดหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ ยาเขียวหรือรางเย็น ใช้ล้างพิษอะไรได้บ้าง มีวิธีการเตรียมยาเพื่อกินเองที่บ้านแบบไหน และใครบ้างที่ห้ามกิน วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจ้าครับ รางจืด มีสรรพคุณตามตำรายาไทย จัดเป็นยารสเย็น ใช้ปรุงเป็นยาเขียวรสไข้ แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ถอนพิษ แก้ท้องเสีย แก้แพ้ แก้ผื่นคัน แก้ไข้เห็ดพิษ ล้างพิษสารหนูหรือยาฆ่าแมลงต่างๆได้ สารที่สกัดได้จากรางจืดมีหลายตัว ที่สำคัญได้แก่ฟลาวินอยด์โดยมีคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาที่ช่วยต้านเชื้อโรคได้ทั้งไวรัสและแบคทีเรีย ช่วยต้านการอักเสบ รวมถึงรักษาระดับน้ำตาลในเลือด สรรพคุณมากมายเลยเนาะ แล้วเราจะกินแบบไหนได้บ้างนะ วันนี้ผมมี 5 วิธีการเตรียมรางจืดเอาไว้กินเองที่บ้านมาฝากครับ 1. น้ำคั้นสดจากใบรางจืด นำใบรางจืด 5-7 ใบที่ล้างสะอาดแล้ว มาโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำสะอาด หรือบางคนอาจใช้น้ำซาวข้าว จากนั้นเพื่อนๆกรองเอาแต่น้ำมาใช้รับประทาน โดยปริมาณที่แนะนำก็คือ 1 แก้วต่อวันครับ
Okay.
2. ยาฝนจากใบรางจืด เพื่อนๆนำรากของต้นรางจืด เลือกที่อายุ 1 ปีขึ้นไป ซึ่งมักจะมีขนาดประมาณเท่านิ้วชี้นำมาล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาโขลกหรือว่าฝน แล้วก็ผสมกับน้ำสะอาดหรือน้ำซาวข้าว แนะนำให้รับประทานวันละ 1 แก้วครับ 3. น้ำต้มสมุนไพรรางจืด การทำน้ำต้มสมุนไพรรางจืดง่ายมากเลยครับ เพียงเพื่อนๆนำใบรางจืด 5-7 ใบ มาล้างให้สะอาด แล้วนำไปต้มกับน้ำเต็มกา แนะนำให้ดื่มในขณะที่กำลังอุ่น ครั้งละ 1 แก้ว วันละ 4-5 ครั้งครับ 4. ชาชงสมุนไพรรางจืด สูตรล้างพิษ ยาฆ่าแมลง สูตรนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำการเกษตร แล้วอาจจะเป็นต้องมีการใช้ยาฆ่าแมลงอยู่บ่อยๆ สมุนไพรรางจืดสามารถช่วยล้างพิษยาฆ่าแมลงได้ครับ ให้เพื่อนๆนำใบรางจืดมาล้างให้สะอาด แล้วหั่นเป็นฝอย จากนั้นนำไปตากแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เก็บไว้นะครับ อาจจะใส่ถุงห่อเก็บเอาไว้ ลักษณะเดียวกับการเก็บใบชา และเมื่อต้องการรับประทาน เพื่อนๆก็นำใบตากแห้งที่หั่นฝอย ที่เราเตรียมเอาไว้ประมาณ 5-6 กรัม มาชงน้ำร้อนดื่ม ซึ่งเราก็สามารถชงได้แบบชงชาเลยครับ โดยใช้น้ำร้อนประมาณ 50-75 ซีซีต่อแก้ว ซึ่งหากเราต้องการล้างพิษจากยาฆ่าแมลง แนะนำให้ดื่มวันละ1ครั้ง ติดต่อกัน 7 วันครับ 5. ชารางจืด สูตรส่งเสริมสุขภาพ หากเราไม่ได้เสี่ยงกับยาฆ่าแมลง และอยากจะชงชารางจืด กินเพื่อส่งเสริมสุขภาพ แนะนำให้ใช้ปริมาณใบตากแห้งหั่นฝอย ที่เราเตรียมไว้เพียงครึ่งเดียว คือเพียง 2-3 กรัม ชงในน้ำร้อน 1 แก้ว รับประทานวันละครั้งได้ครับ รางจืด แก้พิษจากวัคซีนโควิด-19 ได้หรือไม่ พอผมได้ยินคำถามนี้ ผมงงเลยครับ ไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้นะ แต่แค่อยากรู้ว่าใครน่ามาใส่ร้ายวัคซีนว่ามีพิษ วัคซีนจัดเป็นยานะครับ ซึ่งยาจะมีการตรวจสอบอย่างดีแล้ว ว่าไม่มีพิษหรือว่ามีโลหะหนักเจือปน จึงนำสามารถมาใช้ในคนได้ คิดง่ายเลยครับ เพราะก่อนที่คนทั่วไปจะได้ฉีดวัคซีนกัน ทั้งหมอและก็พยาบาล ต่างก็ฉีดกันไปแล้วก่อนหน้า คงไม่มีใครเอาสารพิษไปฉีดตัวเองหรอกเนาะ ดังนั้นคำถามที่ว่าจะกินรางจืดเพื่อล้างพิษได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ครับ แต่ไม่ใช่ล้างพิษจากวัคซีนนะ เป็นการล้างพิษอื่นๆที่ผมกล่าวไปข้างต้น หรือว่าเป็นการกินเพื่อส่งเสริมสุขภาพ สำหรับข้อมูลการวิจัยรางจืด ส่วนใหญ่เป็นการทดลองในหนูครับ สำหรับการทดลองในคนยังมีการวิจัยไม่มากนัก ทำให้ปริมาณที่แนะนำจำเพาะว่าใช้ขนาดเท่าไหร่ในการแก้พิษแต่ละชนิด ยังไม่มีข้อมูลในขณะนี้ครับ
Okay.
ใครบ้างที่ไม่ควรกินรางจืด บุคคล 3 กลุ่มต่อไปนี้ ไม่แนะนำให้กินรางจืดนะครับ กลุ่มแรกก็คือหญิงตั้งครรภ์ 2 ก็คือโรคหอบหืด และสุดท้ายคือผู้มีความดันโลหิตค่อนข้างต่ำครับ โดยเฉพาะหากความดันตัวบนต่ำกว่า 90 หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนบ้างนะครับ ก่อนจากกันไปฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ผมขอไปนั่งจิบชารางจืดก่อนละครับ พบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ